สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลย นะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะครับวันนี้นี่ มารีวิวโรตารี่นะครับ พี่น้องหลายท่านโทรมาถามเยอะมากนะครับมีโรตารี่ไหมมีโรตารี่ไหมนะครับโรตารี่วันนี้มีโรตารี่เข้ามาทั้งหมด 7 ตัวนะครับ มีหลายรุ่นเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเมตร80เมตร62เมตร63นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมี รุ่นไหนเข้ามามั่งสภาพเป็นแบบไหน นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตราช้างนะครับส่วนมากที่มาวันนี้ก็จะเป็นตราช้าง นะครับ ตัวแรกลงมาแล้วนะครับเป็น182นะครับ น่าจะ182ไม่182ก็183นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวแรกลงมาแล้ว นะครับตัวที่สอง ก็เป็น180นะครับ180นะครับ ตัวนี้ สองตัวนี้สำหรับ รถแทรกเตอร์รุ่น45แรงถึง51แรง นู่นแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของ2 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น2เมตรนะครับไม่ใช่180ผมพูดผิดตัวนี้เป็น2เมตรนะครับเป็น2เมตรนะครับ ตัวแรกนี่น่าจะเป็น183นะครับตัวแรกตัวนี้183นะครับ183ก็ตัวนี้ใส่รุ่น45 40 47แรง50แรง51แรง นะครับ ตัวนี้ นะครับ ราคานะครับ183นี่ราคาอยู่ที่ เอาราคาตามสภาพนะครับราคาตามสภาพราคาจะอยู่ที่ 28,800 นะครับ 28,800 สำหรับ183ส่วนตัว2เมตร ราคาจะอยู่ที่ 32,800 นะครับ ตัว2เมตรนะครับ ตัวนี้ที่กำลังลงมานี้เป็น1163นะครับเป็น163นะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ163 สภาพใบยังเต็มอยู่นะครับ163นะครับตัวนี้เป็น163นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ 28,000 บาทนะครับ ตัวที่3แล้วนะครับ มันมีหลายรุ่นอยู่นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจตัวไหนก็เข้ามาดูได้ นะครับ เข้ามาดูได้นะครับ อันนี้คือราคาตามสภาพนะครับราคายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับถ้าเกิดปรับสภาพก็ราคาก็จะบวกขึ้นเข้าไปอีก นะครับ เดี๋ยว เรามาดู กันต่อนะครับ หลังจาก ตัวนี้นี่เพิ่งลงมาใหม่นะครับตัวนี้นี่เป็น1.60 มนะครับสภาพใบเต็มนะครับอยู่ตัวนี้อยู่เป็นของโชคชัยนะครับเป็นของโชคชัยเป็นของโชคชัยที่มาพร้อมกับยันมานะครับพี่น้องจะเอาไปใส่ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับโรตารี่ตัวนี้ราคาอยู่ 26,500 นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันของโชคชัยเหมือนกัน 26,500 เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้นี่เป็นรุ่น182นะครับเป็นรุ่น182ราคาอยู่ที่ 28,800 นะครับ 28,800 สำหรับตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด7ตัวนะครับมีทั้งหมด7ตัวนะครับมีทุกรุ่นเลยนะครับพี่น้องมีทุกรุ่นเลยพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่มีโรตารี่นะครับ ก็ มาดูก่อนได้นะครับมาดูก่อนได้นะครับ ตามสภาพนะครับถ้าเกิดพี่น้องจะให้ปรับสภาพก็จะได้บวกราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้นี่เป็น182นะครับเป็น182นะครับ182สภาพใบก็โอเคอยู่ นะครับ อันนี้ราคา 28,800 เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องมาเลือกเอานะครับทั้งหมดมีตราช้างอยู่5ตัว นะครับโชคชัย2ตัว นะครับโชคชัย2ตัว นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่มองหาโรตารี่ตัวโรตารี่อยู่นะครับ หรือว่า FC ที่ซื้อรถแทรกเตอร์กับผมไป ก็ มาดูโรตารี่ก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับ โรตารี่ช่วงนี้หายากนะครับ ก็ฝากพี่น้องพิจารณาด้วยนะครับสำหรับโรตารี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพามาดู รถแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราดูโรตารี่นะครับพรุ่งนี้ผมจะพาดูรถแทรกเตอร์นะครับรถแทรกเตอร์ก็มีเข้ามา หลายคันเหมือนกันนะครับ หลายวันแล้วที่ผมยังไม่ได้ลงรีวิวนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสก็มาลงรีวิวให้พี่น้องดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูคร่าวๆก่อนสำหรับรถแทรกเตอร์ นะครับ รถแทรกเตอร์รุ่นเล็กนี่ก็จะมี ลูกเป็นลูกรถแทรกเตอร์นะครับ ก็จะมี B 2140นะครับคันนี้นี่178,000 บาทนะครับ178,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับโรตารี่นะครับ เป็นรถปี 61นะครับทำงานไปแค่200 ชั่วโมง นะครับ ส่วนคันนี้นี่ช่างกำลังเก็บงานอยู่นี่เป็น 47 แรงนะครับ เก็บงานใหม่ทั้งคันนะครับ คันนี้อยู่ 338,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ส่วนคันนี้นี่พรุ่งนี้ได้เห็นแน่นอน 40 แรง นะครับ 40 แรงคันนี้พรุ่งนี้ได้เห็นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 318,000 บาทนะครับสำหรับ 40 แรงนะครับสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ